ผมอยากให้พวกเรา ถามตัวเองว่าวันนี้ชีวิตพวกเราเป็นอย่างไร ถ้าเราดีแล้วก็ไม่ต้องทำอะไร แต่ถ้าวันนี้ชีวิตของพวกเรายังมีความเสี่ยง ยังไม่ได้ดีพอที่เราจะมั่นใจได้ เราลองถามสิครับว่า มีอาชีพอะไรที่เราจะฝากผีฝากไข้ ในบั้นปลาย ในตอนปลายของชีวิตเรา ผมเชื่อว่าวันนี้โคกหนองนาคือสิ่งที่ท่านผู้ชมสามารถที่จะฝากผีฝากไข้ได้แม้กระทั่งวันที่คุณเกษียณ นี่แหละครับคือสิ่งที่ผมบอกว่า พวกเราควรที่จะ ตัดสินใจ มองโคกหนองนาอย่างแท้จริง มองให้ออกและก็ลงมือทำ สิ่งที่ผมอยากจะบอกและฝากท่านผู้ชมก็คือ วันนี้ ลองถามตัวเองว่า ท่านทำไม่ได้ หรือท่านไม่ได้ทำต่างหาก สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้เรามาพบกันอีกแล้วนะครับกับช่องMANA SRICHANนะครับ ก่อนอื่นผมต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ชมนะครับที่ได้ให้ความกรุณาช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับทางช่องMANA SRICHANมาโดยตลอดนะครับ วันนี้วันที่ 1 เมษายน 2568 นะครับกำลัง ย่างเข้าสู่เดือนแห่งวันสงกรานต์นะครับ วันปีใหม่ไทยวันครอบครัว ทุกๆปีเมื่อถึงวันสงกรานต์มันคือวันที่คนไทยทั้งประเทศรอคอยนะครับเพื่อที่จะได้กลับไป เยี่ยมเยือนนะครับพี่น้องพ่อแม่คนที่เรารักนะครับที่อยู่ที่บ้านแต่ในขณะเดียวกัน วันนี้ก็ย่างเข้าสู่วันที่ 4 ของการที่ ตึกถล่ม จากเหตุแผ่นดินไหวนะครับก็ทำให้วันนี้ ผู้ที่เกี่ยวข้อง ในการที่จะค้นหาผู้ที่ติดอยู่ภายใต้ ตึกที่ถล่มนะครับก็กำลังทำงานอย่างขมักเขม้นทำงานแข่งกับเวลานะครับ ก็ขอให้กำลังใจ สำหรับ ทั้งผู้ที่สูญเสีย ญาติมิตร และก็เจ้าหน้าที่ที่กำลังดำเนินงานอยู่ณขณะนี้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมอยากที่จะ เอาข้อคอมเมนต์ของท่านผู้ชมบางท่านนะครับ ที่ได้เขียนข้อคอมเมนต์มา สิ่งที่ผมอยากที่จะเล่าให้ฟัง หรือให้มุมมองนะครับ ว่า ผมคิดเห็นเป็นอย่างไรนะครับ มีท่านผู้ชมบางท่านนะครับ บอกว่า ความพร้อมของผมมีมากกว่าพี่น้องประชาชนคนไทย หลายๆคน เลยทำให้การทำโคกหนองนาของผม มันค่อนข้างที่จะ ง่าย ในขณะที่คนอื่นอาจจะไม่สามารถที่จะทำได้นะครับ ผมอยากที่จะอธิบายท่านผู้ชมได้ฟังนะครับ ผมอยากให้พวกเรามองถึงโคกหนองนา เปรียบเหมือนกับการที่เราไปเรียนหนังสือ วันนี้นะครับ เราไม่ต้องมองเรื่องของเรามีเงินหรือไม่มีเงิน แต่ให้เราจงมองว่าในวันที่พ่อแม่เรา อยากให้เรามีการศึกษา อยากให้เรามีความรู้ ทำไมพ่อแม่เราถึง พยายามผลักดันพยายามส่งเสริมให้ลูกไปเรียนหนังสือ ทั้งๆที่ ไม่รู้ด้วยซ้ำว่า ลูกจะสอบเข้าได้ไหม ลูกจะเรียนจบไหม เรียนจบมาแล้วจะมาทำงานอะไร แต่เพราะว่าพ่อแม่เรามองเห็นว่า ถ้าลูกมีความรู้ นั่นแหละคือโอกาส ของอนาคตของลูก ที่จะได้รับราชการที่จะได้ทำงานตำแหน่งดีๆที่จะได้เงินเดือนสูงๆถามว่าพี่น้องประชาชนคนไทยพ่อแม่ผู้ปกครอง มีเงินที่จะส่งเสียลูกให้เรียนหนังสือสูงๆจนกระทั่งถึงจบมหาวิทยาลัยหรือไม่ ผมเชื่อว่า คนโดยส่วนใหญ่ไม่ได้มีเงินหรอกครับ แต่เมื่อมองเห็นเป้าหมายแล้วคิดว่าการเรียนความสำเร็จของใบปริญญา นั่นแหละ คือโอกาสของลูกๆพ่อแม่ก็จะพยายามทำงานหนักเก็บหอมรอมริบนะครับเพื่อที่จะให้ลูกหลานของตัวเองนั้นได้มีโอกาสที่จะได้เข้าเรียนในโรงเรียนดีๆในมหาวิทยาลัย บางคนนะครับ หาเงินหาทองให้ลูกได้เรียนพิเศษ หาเงินหาทองไปทำงานไม่ว่าจะอยู่กรุงเทพหรือว่าเขตปริมณฑลหรือเมืองอุตสาหกรรมหรือบางคนแม้กระทั่งไปต่างประเทศ เพื่อที่จะไปหาเงินเพื่อที่จะส่งมาให้ลูกหลาน ได้ซื้อคอมพิวเตอร์ได้ซื้ออุปกรณ์สำหรับการเรียนหนังสือ ท่านผู้ชมลองมองนะครับว่า ในตลอดเส้นทางของการศึกษาของลูกๆแต่ละคนใช้จ่ายสูงไหมครับค่าใช้จ่าย ในระหว่างที่เรียน สูงมากๆครับ และในระหว่างเส้นทาง มันก็จะมีลูกหลานของใครหลายๆคน อาจจะเรียนไม่จบ เพราะอะไรครับ พอพ่อแม่ส่งเข้าไปเรียน ก็ไปเจอสังคม ในเมืองไปเจอเพื่อนฝูง บางทีก็พากันไปทำกิจกรรม ที่เด็กไม่ควรที่จะทำ หลายๆคนนะครับ ที่ผมมีโอกาสได้รู้จัก และมาปรึกษา บางคน ไปติดยาเสพติดโดยเฉพาะยาบ้า จนถึงวันนี้ เสียสติไปเลยนะครับ พ่อแม่ส่งให้ลูกไปเรียนหนังสือไปเข้าสู่รั้วมหาวิทยาลัย แต่กลับ ไปเลียนแบบเพื่อน ไปเสพยาบ้า ทุกวันนี้เสียอนาคตเลยนะครับ ผมเชื่อว่ามีเด็กแบบนี้อีกเยอะแยะในประเทศไทยครับ บางคนนะครับ ไปเล่นการพนัน ไปเล่นบอล พ่อแม่ส่งเงินให้ไปเท่าไหร่ก็ไม่พอ หลอกพ่อแม่อีกว่ามีค่าการบ้านมีค่าทำงานกลุ่มอะไรสารพัดนะครับ ค่าซื้อเครื่องมือค่าลงอะไรจ่ายค่าพิเศษอะไรต่างๆ ผลสุดท้ายเป็นอย่างไรครับ หลายๆคนไม่สามารถที่จะเรียนจบ พ่อแม่เอง อุตส่าห์ตั้งหน้าตั้งตาเก็บเงินเก็บทอง แต่ผลสุดท้ายก็ไม่เป็นดังที่หมาย โดยส่วนใหญ่น้องๆก็เรียนจบนะครับ แต่ทีนี้บางคนเรียนจบมาแล้ว บางคนก็มีหน้าที่การงานที่ดี ชีวิตเจริญรุ่งเรือง แต่บางคนเองถึงจะเรียนจบกลับมา กลับตกงานกลับหางานทำไม่ได้ หรือบางคนนะครับ ในระหว่างเส้นทาง ก็อาจจะเจออุบัติเหตุ บางคนก็ถึงแก่ชีวิต บางคนก็ไม่สามารถที่จะประคองชีวิตจนกระทั่งประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานได้ การที่ผมพูดแบบนี้ผมพูดเพื่ออะไรครับ ผมอยากที่จะให้กำลังใจพวกเรา ลองเปรียบเทียบว่าทำไมเราถึงให้การศึกษากับลูก ทั้งๆที่เราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าอะไรคือสิ่งการันตีความสำเร็จของลูก แต่พอเรารู้ว่าใบปริญญาบัตรนั่นคือใบเบิกทางที่จะทำให้ลูกมีชีวิตมีอนาคตที่สดใส พวกเราพ่อแม่ก็เลยตั้งอกตั้งใจในการทำงาน ให้กำลังใจลูกๆ ให้ฟันฝ่าอุปสรรคไปให้ได้ ให้ตั้งใจสอบให้ติด เพราะทุกคนมองเห็นโอกาส แล้วถ้าวกกลับมาถึงโคกหนองนา ที่หลายๆคนบอกว่า ไม่มีทุนไม่มีเงิน ไม่ได้เหมือนคุณหมอนี่ ที่จะมีทุนมาทำผมอยากให้ท่านผู้ชมที่คิดแบบนี้กลับไปดูคลิปเรื่องราวเก่าๆที่ผมได้เริ่มต้นทำโคกหนองนา ผมไม่ได้เริ่มต้นจากการที่มีทุน เพราะวันที่ผมเริ่มต้น ผมไม่ได้มีความพร้อม ผมเจอปัญหาชีวิตมา แต่ผมไม่เคยท้อถอย ไม่เคยยอมแพ้กับปัญหาต่างๆ ผมไม่อยากบอกหรอกครับว่าผมจะมีเงินหรือไม่มีเงินในการทำโคกหนองนา แต่ผมอยากจะให้พวกเราคิดว่า ถ้าโคกหนองนามันคืออนาคต เราลองมองเหมือนกับเราตั้งใจที่จะทำงานเก็บเงินเพื่อส่งลูกเรียนสิครับ เราต้องส่งลูกเรียนกี่ปีกว่าที่ลูกจะได้ใบปริญญามาให้เรา เราอดทนขนาดไหน แล้วเราลองมองย้อนกลับมา ถ้าวันนี้เรามองว่าโคกหนองนาคืออนาคตของครอบครัวเรา เราลองเก็บเงินสิ เราลองบริหารรายจ่ายให้ดีสิ เราลองตั้งหน้าตั้งตาอดทน สักวันหนึ่งผมเชื่อว่าพวกเราจะได้โคกหนองนา แต่เพราะวันนี้สิ่งที่มันทำให้คนไม่กล้าที่จะตัดสินใจทำโคกหนองนา หรือบอกว่าไม่มีทุนทำอะไรไม่ได้ เพราะพวกเรายังมองไม่ออก ยังมองไม่เห็นประโยชน์จากโคกหนองนาเท่านั้นเอง วันที่เราตัดสินใจส่งลูกเรียนทำไมเราตัดสินใจส่งลูกได้ ถามใจตัวเองครับ เพราะเรามองเห็นโอกาส แต่วันนี้ทำไมเราถึงไม่เอาพลังไม่เอาความคิดแบบเดิมมาใส่เพื่อให้เราเกิดโคกหนองนาล่ะครับ ถ้าวันนี้ท่านผู้ชมยังไม่เปลี่ยนมุมมองยังไม่เปลี่ยนความคิด ยังไม่กล้าที่จะบอกว่าโคกหนองนาคืออนาคต ไม่มีทางที่ท่านจะทำโคกหนองนาได้ เพราะท่านจะมีเหตุผล108เพื่อที่จะยกมาอ้างว่า เราทำไม่ได้หรอกเพราะเราไม่มีเงิน เราทำไม่ได้หรอกเพราะแหล่งน้ำไม่ดี เราทำไม่ได้หรอกมันเป็นที่ลุ่มน้ำท่วม คุณจะยกสารพัดเหตุผล ผมอยากให้พวกเรา ถามตัวเองว่าวันนี้ชีวิตพวกเราเป็นอย่างไร ถ้าเราดีแล้วก็ไม่ต้องทำอะไร แต่ถ้าวันนี้ชีวิตของพวกเรายังมีความเสี่ยง ยังไม่ได้ดีพอที่เราจะมั่นใจได้ เราลองถามสิครับว่า มีอาชีพอะไรที่เราจะฝากผีฝากไข้ ในบั้นปลาย ในตอนปลายของชีวิตเรา ผมเชื่อว่าวันนี้โคกหนองนาคือสิ่งที่ท่านผู้ชมสามารถที่จะฝากผีฝากไข้ได้แม้กระทั่งวันที่คุณเกษียณ นี่แหละครับคือสิ่งที่ผมบอกว่า พวกเราควรที่จะ ตัดสินใจ มองโคกหนองนาอย่างแท้จริง มองให้ออกและก็ลงมือทำ สิ่งที่ผมอยากจะบอกและฝากท่านผู้ชมก็คือ วันนี้ ลองถามตัวเองว่า ท่านทำไม่ได้ หรือท่านไม่ได้ทำต่างหาก ผมคิดว่าคำถามนี้ มันเป็นคำถามที่ท่านจะสามารถบอกตัวเองได้ว่า สิ่งที่ท่านกำลังจะต้องตัดสินใจคือเรื่องอะไรครับ วันนี้นะครับผมขอฝากท่านผู้ชมนะครับ ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับทางช่องมานะศรีจันทร์ด้วยครับ วันนี้ผมขอสวัสดีครับ